สวัสดีทุกคนมื่อพอกับทรงท่อนแซนนลเลยเนาะคือผู้ทอนมาบุนีกะแบบซีไปเห็ดส่งน้ำามาเนาะอยู่ห้องมูอะไรคือบุได้ไปห่านไปอยังซีไ้โมตานให้เองแบบอยากได้ส่งน้ำามานะบุ้หัวมันซีขาวกับนาตัวเองวอกะไปทาไปเบิ่งน้ำกันเนะาะแต่ว่าทรงนี้ก็โอเคอยู่นะอะไปทุกคนไปตัดส่งน้ำามากันไปเลย เขาก็ได้ส่วนส่วนของผมเขาสมาตัดทรงน้ำมาแล้วเนาะถ้าเบิ้งเขาเนี่ยว่ามันสีออกมาเป็นรูปไดรแบบแบบดกันถ้าเบิ้งมันสิตัดเป็นรูปเป็นกระถาเบิ้งมือนกันถ้าตัดบเป็นกระ็ต้องต้องไม่กินวัวกินควายมัวก็าไปส่วนสีบอกนะอุปกรณ์เขาก็แมนมีแผลทุกคนแล้วเห็ดตางมูเนาะเห็ดตางมูท่่นอื่นเขาใช้ใส่อันมีมีแกบหรือว่ามีตักเงาเนาะแต่ว่าแต่ว่าหั่นเขาหั่นพิเศษพใครยางมาก็มาได้เด้อเพราะเสียเอามีแผลตัด หันตังยู่ใส่นอเออหันพอตั้งอยู่อันสามแยกทองอะสามแยกของโลก <laughs> เหนียวอะไรเงี้ยทุกคนมีแท้มึงมือทุกคนแกะกล่องไหมแกะกล่องค่ะแกะกล่องทุกคนแกะกล่องมาใช่ผมมือมีจ้าทุกคนไี่ตัดออกมาแล้วไม่รู้ไว่าสภาพมันจะคลายได้หรือเปล่าอะไรนะโอ้โหสวยมากเลยยาไม่ใช่ผมนำมาแล้วนี้มีป็นอะไรนะชูขึ้มีตัดยาวแกะโค้งอะไรอีกคนนี้ ผมหน้าแมเคือผมหน้าม้าหรือผมหน้าอะไรนะผมหน้าแบนอ๋อจซยองแมนมันบะมีอันใดล่ะถามยูฮันเบธเด้ของเธอเขามีฮันชิมสวยเฮ้ยครั้งนี้มันก็มึงบมดคำมึงบมดตัดชึงเลยเมื่อกี้เจ้ดาวันอ่าตอนตอนขั้นตอนต่อไปกะแบบเป็นการเอาสีมาแปรงแปรงทรงเขาเองเอาลงเฮ้ย เขาก็ส <muitas> ิมาแปลงทรงเขาวนั ahead, <love> ่นเองคือคนแปลงกันแหละคนผู้ตัดมา่กิ้นี่นะนี่ไงเจ้าเบาอยู่ไมนงมือเลยเอนี่เรากำลังได้แก็บมาเลยไม่ได้ตนเตเจอเจ้าบานะมันมียามบมแก็บนะค i n บประธาก Ha <laughs> ha สวยเลยจ้าเวยทนนีคือไม่ต่งยวนี้กมาปแล้วรามเลย้าผมเบรกซื่อผมเบรื้อพอผมเป็นนเสียได้เลยน้ำมาแลบังคบอกท่งผมกับอันคนตัดนะ สวัสดีค่ะทุกคนพี่ตาเจแล้วนะคะนี่คือซั่งไม่ใช่เมือชีพนะคะเยี่ยมเยี่ยมไม่ใช่เมือชีพอ่ากับบุญมี่ยังไรทุกคนคลิปนี้กันคือเรากลับมาเฮ็ดคอนเทนต์ตัดผมนามาเนี่ยกับมุงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละบุญมี่ยังไรถ่ายมาเก่ก็ไลค์ก็แชร์ก็กระดิ่งกูทอนอิเดอร์คลิปนี้ก็ขอตัวก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย